บูเบื่อผู้ชายไหม ทุกวันนี้เจ๊นะเบื่อผู้ชายชิบหายรีสัตว์ชอบมาแบบว่าตามวอลแวร์ตามนู่นนี่นั่นน่ะหีแตด for you อีดอกทองถามบูหน่อยเถอะอีสัตว์ เบื่อไหม สวยๆอย่างเราเนี่ย
ไอ้เรื่องสวยเนี่ยก็ไม่ปฏิเสธนะแต่ถามว่าเบื่อผู้ชายไหมยังไม่ถึงจุดนั้น
ปฏิเสธไม่ได้
ยังไม่ถึงจุดนั้นเนี่ยเจ้
พี่น่ะเบื่อมากเลยนะผู้ชายน่ะอีดอกเพราะว่าเมื่อก่อนก็เคยชอบอยู่นะกับผู้ชายน่ะตอนที่แบบว่าเป็นสาวรุ่นน่ะแต่พอตอนนี้เริ่มจะแบบว่าอายุเยอะแล้วน่ะเลยคิดอีดอกทองผู้ชายมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะ ทุกวันนี้สมมุติว่าถ้าเกิดว่าพี่ยืนอยู่ที่ริมตลิ่งข้างคลองแสนแสบนะอีสัตว์และมีผู้ชายตีคู่มากับหมาเน่านะอีดอกกูยังคิดไม่ออกเลยนะว่ากูจะเลือกช่วยใครก่อนดีถ้าเป็นบูบูจะช่วยใครยะ
อ่ะ คว้าผู้ชายมาเลยสิคะหมาเน่ามันตายแล้วค่ะเดี๋ยวมันก็ไปลอยติดกิ่งไม้อะไรเดี๋ยวก็เทศบาลก็มาเก็บ ผู้ชายก็อาจจะอืมว่ายน้ำไม่เป็นหมดสติอะไรอย่างนี้เรายังใจบุญช่วยผู้ชายได้ให้เขากลับมาหายใจได้ดังเดิม
พี่ก็อย่างนั้นแหละบูพี่ก็สองจิตสองใจอยู่อีดอกทองเลยเด็ดดอกไม้มาดอกหนึ่งไงเป็นดอกกุหลาบแรกแย้มอีสัตว์แล้วกูก็นั่งนับกีบใช่ไหมกูดึงไปว่าจะช่วยผู้ชายช่วยหมาเน่า ช่วยผู้ชาย หรือว่าจะช่วยหมาเน่า อีดอกแล้วเหลือใบสุดท้ายนะอีสัตว์ มันบอกให้กูช่วยหมาเน่านะบู อีดอกกูเลยถีบผู้ชายออกแล้วกูลากหมาเน่าเข้าฝั่งจะเชิดเชิด
แล้วทุกวันนี้เสียดายไหม
ก็ไม่เสียดายหรอกอีดอกที่กูไม่ช่วยผู้ชายเนี่ยอีสัตว์เพราะว่าหมาเน่าเนี่ยมันก็เป็นหมาที่ดีนะบู ลองคิดคิดดูแล้วนะ มันก็ก็เป็นหมาที่ดีนะหมาเน่าเขาก็ไม่เคยทำร้ายอะไรเรานะ เพียงแต่ว่าเขาเป็นหมาที่ตายแล้วเขาเน่าแล้วแค่นั้นแหละ
เออ ก็จริงอะเนาะ ไอสัตว์ ผู้ชายมันยังแบบว่าสามารถลุกขึ้นมาทำอะไรเราได้เนาะให้เจ็บช้ำน้ำใจ แต่หมาเน่าตัวหนึ่ง มันก็แค่ลอยผ่านไป ไม่ทำอะไรเรา งั้นเราเลิก เย็ดผู้ชายเถอะ หา เย็ดสร้างหมาเน่าตาม แม่น้ำดีกว่ากูว่า
ใช่บูเพราะฉะนั้นคืนนี้เนี่ย เราไปเลยจ่ายดอกเลียบทางด่วนนี้นะหีเดินหาหมาเน่าแดกกันโอเคไหมคะรู้เรื่องแยกเนอะเจอกันค่ะตอนดึกอีสัตว์ เบาย